สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ สิบสี่ เดือนเมษายนสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาบริการ Copy Trade บอกไว้ก่อนเลยว่าตอนนี้ เอฟ พี Markets ของเราเขามีให้บริการแล้วนะครับ ถ้าหากว่านักลงทุนสนใจสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี กับทางเจ้าหน้าที่มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
สำหรับข่าวแรกที่เราจะคุยกันนี้นะครับจะเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับธนาคารนะครับผมธนาคารโลกประเมินเศรษฐกิจยูเครนปี หกห้า หดตัว สี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจกว่าครึ่งปิดทำการเสียหายเกิน หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สำนักข่าว The Business Times นะครับรายงานเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาว่าธนาคารโลกกล่าวในรายงานฉบับใหม่เมื่อวันที่ สิบ เมษายนว่าผลผลิตทางเศรษฐกิจของยูเครนมีแนวโน้มหดตัว สี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้เนื่องจากการรุกรานของรัสเซียทำให้ธุรกิจเนี่ยปิดตัวการส่งออกลดลงและก็ทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจเป็นไปไม่ได้ในพื้นที่ขนาดใหญ่ของประเทศธนาคารโลกยังคาดการณ์นะครับว่าผลผลิต จี ดี พี ของรัสเซียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะลดลง สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากการลงโทษทางการเงินที่บังคับใช้โดยสหรัฐแล้วก็พันธมิตรตะวันตกที่มีต่อธนาคารของรัสเซียรัฐวิสาหกิจแล้วก็สถาบันอื่นๆของรัสเซียข้อมูลอัปเดตทางเศรษฐกิจสงครามในภูมิภาคของธนาคารโลกระบุว่าภูมิภาคยุโรปตะวันออกซึ่งประกอบไปด้วยยูเครนเบลารุสและก็มอลโดวาคาดการณ์ว่า จี ดี พี ที่หดตัว สามสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้เนื่องจากผลกระทบจากสงครามและก็การหยุดชะงักของการค้าขณะที่การเติบโตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในภูมิภาคยุโรปกลางซึ่งประกอบด้วยบัลแกเรียโครเอเชียฮังการีโปแลนด์และก็โรมาเนียเนี่ยจะลดลงเหลือ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้นะครับเนื่องจากการไหลเข้าของผู้ลี้ภัยเนี่ยราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่สูงขึ้นและก็ความเชื่อมั่นที่แย่ลงซึ่งส่งผลกระทบต่ออุปสงค์สำหรับยูเครนรายงานของธนาคารโลกประมาณการว่าธุรกิจกว่าครึ่งของประเทศปิดทำการในขณะที่ธุรกิจอื่นๆยังคงเปิดดำเนินการตามปกติการปิดการขนส่งทางทะเลดำจากยูเครนได้ตัดขาด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกธัญพืชของประเทศและก็ครึ่งหนึ่งของการส่งออกทั้งหมดโดยสงครามเนี่ยทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจเป็นไปไม่ได้ในพื้นที่กว้างใหญ่ของประเทศและก็กำลังขัดขวางการทำเกษตรกรรมและก็การเก็บเกี่ยวการประเมินความเสียหายของโครงสร้างพื้นฐานที่เกิน หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ในช่วงต้นเดือนมีนาคมหรือประมาณ สอง ใน สาม ของ จี ดี พี ของยูเครนเมื่อปีห้า ขออภัยครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก หกสิบสอง ล้าสมัยไปแล้วครับเนื่องจากสงครามเนี่ยได้โหมกระหน่ำและก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติมธนาคารกล่าวนะครับว่าการหดตัว สี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมผลกระทบของการทำลายโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพแต่กล่าวว่าสิ่งนี้เนี่ยจะสร้างความเสียหายต่อผลผลิตทางเศรษฐกิจในอนาคตควบคู่ไปกับการไหลออกของผู้ลี้ภัยชาวยูเครนไปยังประเทศอื่นๆซึ่งขนาดของการหดตัวของยูเครนนั้นขึ้นอยู่กับความไม่แน่นอนในระดับสูงตลอดระยะเวลาและความรุนแรงของสงครามการลุกรานของรัสเซียเนี่ยส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อเศรษฐกิจของยูเครนและก็ได้สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อโครงสร้างพื้นฐานแอนนา บิเยเดนะครับรองประธานธนาคารโลกประจำยุโรปและก็เอเชียกลางกล่าวในแถลงการณ์และว่ายูเครนต้องการการสนับสนุนทางการเงินจำนวนมากทันทีเนื่องจากต้องดิ้นรนเพื่อให้เศรษฐกิจดำเนินต่อไปและรัฐบาลเนี่ยจะดำเนินการเพื่อสนับสนุนพลเมืองยูเครนที่กำลังทุกข์ทรมานและก็กำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่รุนแรงครับทุกท่านนี่คือข่าวของรัสเซียยูเครนนะครับเป็นผลกระทบที่ธนาคารกลางโลกได้มีการประเมินมาครับ